คำทำนายคู่ครองมหาสมบัติท่านผู้เกิดปีกุนหรือปีสุกรธาตุน้ำดังนี้ ถ้าเนื้อคู่เกิดปีกุนท่านว่าตกสมบัติค้าผ้า ถ้าเนื้อคู่เกิดปีชวดท่านว่าตกสมบัติหัวเมือง ถ้าเนื้อคู่เกิดปีฉลูท่านว่าตกสมบัติเลี้ยงม้า ถ้าเนื้อคู่เกิดปีขานท่านว่าตกสมบัติเทวดา ถ้าเนื้อคู่เกิดปีเถาะท่านว่าตกสมบัติคนโหด ถ้าเนื้อคู่เกิดปีมะโรงท่านว่า ตกสมบัติพระไพรศพ ถ้าเนื้อคู่เกิดปีมะเสงท่านว่าตกสมบัติทำนา ถ้าเนื้อคู่เกิดปีมะเมียท่านว่าตกสมบัติขุนนาง ถ้าเนื้อคู่เกิดปีมะแมท่านว่าตกสมบัติขายยา ถ้าเนื้อคู่เกิดปีวอกท่านว่าตกสมบัติขุนนาง ถ้าเนื้อคู่เกิดปีละกาท่านว่าตกสมบัติเศรษฐี ถ้าเนื้อคู่เกิดปีจอท่านว่าตกสมบัติมัชฌิมา จบคำทำนายคู่ครองมหาสมบัติท่านผู้เกิดปีกุนหรือปีสุกรธาตุน้ำไว้แต่เพียงเท่านี้